เอาพี่รังสิมันออกมาเลยนะพี่รังสิมันให้ข่าวไปเลยนะ ในเรื่องของ GT 200น่ะ GT 200นะ GT 200 เรื่องมันมีอยู่ว่า นะ ไอ้ GT 200ของเราน่ะ สั่งมาจากประเทศจีน แล้วทีนี้น่ะมันโยงไปถึงแท็บเล็ต เข้าใจไหม เป็นการสั่งซื้อจากประเทศจีน แล้วก็สหรัฐอเมริกาใช่ไหม ใช่ไหมพี่รังสิมันใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมสหรัฐอเมริกาที่เดียวใช่ไหมนั่นแหละ แล้วทีนี้น่ะ กูบอกว่ามันไม่คุ้มเครื่องตรวจระเบิดกูเลยออกแอป ตัวตรวจระเบิด ก็คือง่ายๆว่าเป็นแอปที่ได้มา เกี่ยวกับอะไรบางอย่างแต่ก่อนนะ แล้วทีนี้นะ ยาวไปถึงนะเรื่องนี้ให้พี่รังสิมันนะไอ้ศักดิ์มันรู้จักอยู่พี่รังสิมันรู้จักอยู่ ยาวไปถึงเรื่อง ค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบของในเรื่องของสึนามิ ว่าประเทศไทยซื้อเข้ามาคุ้มหรือเปล่านะเพราะว่าตัวนี้ ประเด็นหลักของเรามันมีอยู่3เครื่องตรวจสึนามิ เครื่องตรวจจับสึนามิบวกแผ่นดินไหว2 GT 200แล้วก็ ทางด้านของGT 200ทางด้านของไอตัว ใดตัวหนึ่งวะ แท็บเล็ตที่สั่งเข้ามาให้เด็กเรา ก็คือเด็กนักเรียน นะ แล้วทีนี้ มันเป็นโครงการใคร โครงการของใคร ใครเป็นคนริเริ่มคิดทั้ง3โครงการนะเอาออกมาก่อนไม่ได้ว่าครับเพราะผมไม่ได้ว่า <coughs> เพราะว่าเรื่องนี้ถ้าเป็นเครือญาติผมนะ ก็คือนายประวีนามอาสาไทยบ้านโกยเหมือนเดิม คุณอย่าได้นิ่งนอนใจนะคุณประวี นามอาสานะ ไทยบ้านโกยนะ ผมจะส่งเข้าไปที่ กสทช. 3 นะ คุณประวี นามอาสานะ จำไว้เลยนะ คุณบอกว่าคุณบริหารประเทศไทย ด้วยเงินงบประมาณเพียงน้อยนิดนะ แต่เราคิดกันง่ายๆ เรามีงบประมาณเพียงน้อยนิด เราก็ใช้จ่ายแบบพอเพียง นี่คือประเทศไทยนะ งบประมาณของเรานะ แต่พวกคุณเอาเงินภาษีประชาชนคนไทย ซึ่งมันมีมากพอที่จะซื้อนะ คุณประวี นามอาสานะ ไล่ออกมาดีๆนะ ประวี นามอาสานะ วันนี้นะ